ต้องจับภาพตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนนี้แหละ เพราะว่ามันเพราะว่าตอนนี้พ่อเข้ามามันสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะ อืม อืม พี่เขาขับวนไปรอบนึงแล้วไม่ใช่เหรอคะ พี่เขาขับวนไปรอบนึงแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ผมมาเสร็จมาขอแลกเงินอะไรแลกเงินบอกไม่มี แบงค์พันพอน่าเสร็จบอกห้าร้อยก็ไม่มี มันบอกอะไรไม่มีเลยอ่ะบอกไม่มี บอกมาเนี่ยเอาแบงค์ใครจะพกเงินมาขายของ อ่า มันก็หยิบโทรศัพท์มันมาโทร มันบอกโทรศัพท์ไม่มีเงินลุงมีโทรศัพท์ไหมบอกยืมโทรหน่อย มันก็โทร พอนั่นเสร็จมันก็โทรข้างรถผมพอนั่นเสร็จมันก็ขึ้นไปนั่งมอเตอร์ไซค์บอกยืมโทรศัพท์เดี๋ยวเอามาคืนเนี่ยพี่รออะไรรออยู่ให้โทรบอกไม่ได้อะไรก็ไม่ได้มันพยายามจะเอาให้ได้ พอนั่นเสร็จปั๊บ มันขึ้นไปนั่ง แล้วมันก็ ยืมหน่อยยืมเดี๋ยวแป๊บเดียวมาคืนอะไรมาคืนบอกไม่ได้ไม่ได้ โทรศัพท์ไว้ติดต่ออันนั้นเนี่ยมันบิดรถออกเลย รถออกผมก็ฟางหลังดิอย่างลาก ประมาณร้อยร้อยกว่าเมตรมั้ง นี่ ฮะ รู้ว่าเวฟร้อยแหละ
อืม
ตำรวจคนนั้นน่ะมีภาพอยู่
อ๋อ
คนนั้น ทุมทวมอ่ะมีภาพนะเขาเอามาให้ดู
ครับ อ๋อ
รู้ว่า กางเกงขาสั้นขาสักลาย แค่นั้นนะ หวานลืมด้วย ถ้ามันได้ไปนะ เพราะเครื่องนี้มี